สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีตุลที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับชาวราศีตุลช่วงครึ่งเดือนหลังมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ เราเริ่มดูกันเลยครับ โอเคครับ ราศีตุลตอนนี้นี่เท่าที่เห็นภาพรวมแล้วนะครับผมว่า พวกคุณน่าจะรักกันมากเลยนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ แอคทีฟทางความรักกันมากซึ่งมันเหมือนจะมากเกินไปนิดๆนะครับเราลองมาดูกันดีกว่าครับ ตัวคุณเนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่า พร้อมบุกตะลุยฝ่าฟันทางความรักพร้อมแบบลุยกิจกรรม กันอย่างเต็มที่เลยอะ เนี่ยทั้ง ไนท์ถือดาบและไนท์ไม้ไนท์กระทาเนี่ยเนี่ยคุณ active มากๆทางด้านความรักเวลานี้เลย อาจจะเพราะว่าความรักของพวกคุณตอนนี้ มันคงดูเป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันหรือเปล่าเนี่ย เพิ่งจะพบรักกันเพิ่งจะเจอคนที่ถูกใจกันอะไรช่วงเนี้ย ครับคุณพบคนที่ดีแล้วคุณก็ชอบพอกันอยู่ตอนนี้ความรักพวกคุณเนี่ยสุขสมหวังเลยนะ อือหือเนี่ย ลุกมาจัดการทางด้านความสัมพันธ์พร้อมที่จะพัฒนาทุกด้านเรียกว่าสนใจคู่กันอย่างเต็มที่เลยครับ อืม ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาพวกคุณเนี่ยหยุดนิ่งเฝ้ารอความรักกันมานานแล้วหรือเปล่านะ ที่ผ่านมาพวกคุณคงแบบว่า ต้องการในความรักกันมากอะ แต่ก็ได้แต่เฝ้ารอจนกระทั่งมันถึงเวลาที่แบบว่าเออการอดทนรอของพวกคุณเนี่ยมันถึงเวลาที่จะออกดอกออกผลแล้วหรือเปล่ามันมาเห็นตรงช่วงนี้ทำให้คุณมีความรู้สึกตื่นเต้นถึงความสดใหม่ในความรักความรู้สึกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเนี้ย อืมมันที่ผ่านมาคุณเก็บกดความรู้สึกกันมานานมากอ่ะมันเป็นการเฝ้ารอการอดทน ความรู้สึกรักใคร่ชอบพอกันมานานแล้วอ่ะความในใจมันเลยมาระเบิดช่วงเนี้ยที่แบบว่าได้มีการเปิดเผยกันนะครับ เนี่ยครับอุปสรรคและปัญหาที่ผ่านมาพวกคุณคงจะ ปิดเก็บความในใจซ่อนความรู้สึกกันในมุมมืดพวกคุณเก็บความรู้สึกกันมานานมาก มันมีอะไรบางอย่างที่เก็บไว้ในใจอยู่ คุณก็เลยลุกที่จะ ออกมาเดินหน้าทางความสัมพันธ์อย่างเต็มที่ อืม นี่ก็อีกความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นของพวกคุณในช่วงนี้มันเป็นช่วงเรียกว่าโปรโมชั่นเลยนะ ลุกมาจัดการอะไรกันอย่างเต็มที่ซึ่งก็ต้องระวังนะอาจจะมีคนบางคนอิจฉาคุณอยู่ด้วยนะหรือบางคนที่ไม่เห็นด้วยในความรักของพวกคุณนะ เนี่ย ต้องระวังให้ดีนะครับพวกคุณอาจจะออกตัวแรงกันมากเกินไปนิดนึงนะครับ นะมันก็มีการไพ่สรุปมันก็ออกมาเตือนนิดหน่อยว่าทุกอย่างเนี่ยลองสโลว์ลงมาดูบ้างครับความรักเนี่ยถ้าเร็วไปดำเนินการไปอย่างรวดเร็วเติบโตมากเกินไปเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะเกิดผลดีตลอดนะครับ โอเคครับทีนี้เรามาเจาะดูคนโสดกันนะครับ เมื่อกี้คือภาพรวมโดยรวมของช่วงครึ่งเดือนหลัง คุณสามารถเอาไปโยงใช้กับได้ทุกเรื่อง คนโสดชาวราศีตุล อืม เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยคงได้เฝ้ารอจังหวะ รอโอกาสทางความรักครั้งนี้มันนานมากแล้วอะแล้วตอนนี้คุณก็พบว่าเออ จังหวะมันเข้ามาหาคุณแล้วคุณก็เลยเริ่มที่จะแอคทีฟมาตอนนี้ครับ อืม คุณรอมาตลอดความรักครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังและรอมาตลอด แต่ว่า ระวังให้ดีนะครับดำเนินการอย่างรุนแรงมากเพราะว่า มันเรียกว่าเป็นความรักใคร่ชอบพอกันที่ค่อนข้างอย่างรุนแรงทีเดียวเลยเดวิลมันขึ้นมาเนี่ยคุณหลงไหลกันอย่างเต็มที่เลยอ่ะ โอ้มันก็ดูมีความสุขดีนะดูหวานชื่นกันดีอ่ะหน้าหน้าไพ่นะครับ ทีนี้สถานการณ์ก็อาจจะให้คุณเนี่ยหันมาฉุกคิดวางแผนทางความรักบ้างนะครับอย่าปล่อยให้อารมณ์มันนำพาความรู้สึกกันมากเกินไปครับ หันกลับมาคิดวางแผนกันด้วย ไพ่ใบนี้เขาก็บอกว่าบางทีเราอาจจะ อย่าเพิ่งสนใจทางด้านความรักมากเกินไปครับหันกลับมามองสิ่งเก่าๆดูบ้างเพื่อนฝูงเก่าๆ connection เก่าๆอะไรเงี้ยครับหันลองกลับมาดูเพื่อนด้วยคนใกล้ตัวคุณอะไรประมาณนี้ครับ ที่ผ่านมาคุณ ลองวิเคราะห์กลับมาหาคนเก่าๆดูบ้างนะครับ อย่าหวานชื่นกันแต่ความรักมากเกินไป เวทความสัมพันธ์ให้ดีๆครับแบ่งความสัมพันธ์ให้ดีๆ เอาใจช่วยครับคนราศีตุลนะ ทีนี้เรามาดูคนมีคู่ครับ คนมีคู่ราศีตุลนะตอนนี้นี่ เรียกได้ว่าความรักของคุณเนี่ยมัน เป็นอะไรที่ดูสุขสมบูรณ์ นะครับในตัวคุณพื้นฐานในอดีตคุณเนี่ยคุณมีความสุขสมบูรณ์ในความรักหรือไม่ก็ ความรักของคุณเนี่ยน่าจะมีฐานะทางสังคมหน้าตาทางสังคมเนี่ยเป็นตัว กำหนดค้ำคอคุณอยู่ด้วยครับ อืม สถานการณ์มันอาจจะมีความรู้สึกผิดพลาด บางอย่างในความรักความสูญเสียในความรักบางอย่างมันอาจจะเคยเกิดขึ้นนะครับ แล้วมันน่าจะตายจบไปแล้วนะครับคุณน่าจะมองหาช่องทางที่จะกลับมาซ่อมแซมความรักให้มันดีขึ้นกันน่าจะดีกว่าครับที่ผ่านมามันเคยมีอะไรเสียแย่ๆคุณก็หยุดรอจังหวะที่จะแก้ไขมันมา ลองดูแล้วครับว่าคุณจะแก้ไขปัญหานี้ได้ไหม ขอให้สู้ๆนะครับ เนี่ยที่ผ่านมาปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาที่ซ่อนไว้ในใจกันมากกว่าครับไม่ได้โดนเปิดเผยออกมา ที่ผ่านมาตอนนี้แล้วคุณก็ ในปัญหาในความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็เฝ้ารอจังหวะที่จะได้ซ่อมแซมมันอะตอนนี้มันก็น่าจะถึงเวลาที่ชัดเจนแล้วครับว่าลุกมาดำเนินการนะครับอันนี้ น่าจะมุมมองของคนมีคู่ที่มีปัญหานะครับ หากเคยมีปัญหาก็ตอนนี้ น่าจะน่าจะได้เวลาปลดปล่อย แก้ไขปัญหากันได้แล้ว ครับควีนดาบตอนนี้นี่เนี่ย ให้รู้ไว้เลยว่าตัวคุณหรือคู่ของคุณเนี่ย มีปัญหาแต่เขาไม่ ไม่สื่อออกมาเนี่ยเขาเก็บกดความรู้สึกภายในใจเอาไว้ครับ ไม่เขานิ่งเฉยเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาป่งอะไรนะครับจริงๆแล้วเขาอยากให้ คู่ของเขาเนี่ย หรือตัวคุณเองเนี่ยก็คงอยากจะให้มีการแบบ หันมาสนใจแล้วกลับมาแก้ไขปรับปรุงความรักให้ดีขึ้นนะครับ อืมไพ่มันบอกว่าให้คุณออกมาปลดล็อกตัวเองแล้วก็ดำเนินการแก้ไขทางความรักครับ ครับ เอาใจช่วยครับคนมีคู่ชาวราศีตุล คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ